ชีวิตที่ดีต้องรู้จักละอายต่อความชั่ว ที่ได้กระทำลงไป รวมถึงความละอาย ในสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย การกระทำความดีเป็นสิ่งที่ผูกพันกับมาตรฐานทางจริยธรรม อย่างแยกกันไม่ออกนะครับ อันนี้คือคำสอนของ กงจื้อนะครับคุณผู้ฟัง วันนี้ก็อยากจะมา ชวนพูดชวนคุยชวนฟังในเรื่องราว ที่มันสะเทือนวงการ คณะสงฆ์ ที่มันทำลายศรัทธา ของมหาประชาชนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็คือ เป็นการสั่นสะเทือนวงการสงฆ์ครั้งใหญ่สุดในประเทศไทยนะครับ ที่มี พระใน ระดับชั้นปกครอง ชั้นเทพ ชั้นพรหม ชั้นสูงในพระพุทธศาสนาในประเทศไทย นะครับ ได้กระทำผิด อย่างร้ายแรง ต่อ วินัยของผู้ที่ชื่อว่าพระ ภิกษุสงฆ์ พระคือผู้ประเสริฐ ภิกษุคือผู้เห็นภัย ในวัฏฏะสงสาร เห็นภัย เห็นโทษของการอยู่ครองเรือน เห็นโทษของกามคุณอารมณ์ เห็นโทษของรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสที่มันยั่วย้อมมอมเมาชีวิตจิตวิญญาณ แล้วก็ออกจากเรือนไปบวช นี่ก็เรียกว่าเห็นภัย แล้วก็เป็นสงฆ์ เป็นคณะเป็นหมู่ผู้พร้อม ที่จะพาตัวเอง ออกจากภัยเหล่านั้น รวมเรียกว่าพระภิกษุ สงฆ์ สามคำนี้นะครับ จึงจะเป็น ผู้ที่สมบูรณ์ในศาสนา เป็นพระ ที่สมควรแก่การกราบ การไหว้ การบูชา เป็นผู้ที่ควรแก่การสักการะ ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติอริยญายธรรม เพื่อนำตนแล้วก็ญาติโยมสาธุชน พ้นทุกข์ได้ อย่างนี้ก็จึงจะเรียกว่า พระภิกษุสงฆ์ นอกนั้นเป็นได้แค่ นักบวชในพระพุทธศาสนา มีนำซ้ำก็มาบวชแล้วก็มา ทำร้าย มาทำลาย พุทธศาสนานะครับ จนย่อยยับป่นปี้ เน่าในเปียกแฉะนะครับ ก็คือ อาบัติหนัก ก็เรียกปาราชิกข้อที่หนึ่งเลยนะครับ การเสพเมถุน หรือว่าร่วมสังวาสกับ ผู้หญิงกับสัตว์เดรัจฉานตัวเมียหรือว่าแม้แต่ เพศเดียวกันนะครับก็เข้าข่ายนะครับ ผิดข้อนี้เขาเรียกว่าปาราชิก พ่ายแพ้ต่อใจตัวเองพ่ายแพ้ต่อธรรมต่อวินัย อยู่ไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ ปิดประตู สวรรค์ปิดประตูนิพพานทันทีนะครับไม่สามารถที่จะทำให้การประพฤติปฏิบัติ เจริญก้าวหน้าได้แล้วก็จะไม่สามารถกลับมาบวชในพระพุทธศาสนาได้ ฉะนั้นแล้วพระคนห่มเหลืองที่เราไปเรียกเขาว่ามหาเถระยกย่อง ในสมณศักดิ์ต่างๆเนี่ย มันเป็นแค่เปลือกนอกมันเป็นแค่ หน้ากากบังหน้าที่เขาใช้ทำมาหากินหลอกลวง ศรัทธาของพุทธศาสนิกชน เอาเงินทางหนึ่งเอาเงินทางธรรม ไปละเลงใช้ ในทางโลก นะครับด้วยวิธีสารพัดต่างๆนานานะครับ บอกบุญสารพัด เชิญชวนให้คนทำความดีมาร่วมบริจาค แล้วก็ยักยอกเอาเงินเหล่านั้นไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ ไม่ใช่เนื้อนาบุญ นะครับถ้าเป็นนาก็เป็นนาที่ เต็มไปด้วยหญ้าแฝกหญ้าคาปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น จนท้ายที่สุดแล้วเรื่องราว มันก็บานปลาย นะฮะในคณะสงฆ์ ในเรื่องเงินเงินทองทองในเรื่องผู้หญิงเนี่ยมันเป็นอันตราย มากๆนะครับสำหรับนักบวชเพราะว่าออกจากเรือนแล้ว ปฏิเสธสักการะปฏิเสธ ลาภยศสรรเสริญสุขทั้งหมดเหมือนพระพุทธเจ้านะทิ้งหมดท่านมีหมดนะครับผู้หญิงเป็น แต่ละวันแต่ละคืนแวดล้อมด้วยผู้หญิงที่สวยสดงดงามทั้งนั้นนะฮะเป็น ร้อยเป็นพัน ท่านก็ไม่ได้หวั่นไหวคือเหนื่อยหน่าย เห็นแล้วมันน่าสลดสังเวชใจ จะหลับจะนอนแต่ละที ยิ่งบางทีพวก ผู้หญิงนางรำเหล่านั้น นอนเผลอไผลขาดสติน้ำลายไหลนอน ก่ายกองกันอยู่นะในหมู่คนเยอะๆเนี่ยมันเหมือนป่าช้าผีดิบนะครับท่านทิ้งหมดหันหลังให้ สละมงกุฎกษัตริย์ ออกบวชโดยลำพัง แต่นักบวชในพุทธศาสนา ทำไมไปผิดทางโดยเฉพาะในประเทศไทย พระผู้ใหญ่ที่เราเรียกเขาเนี่ย ทำไมเขาไม่มีสามัญสำนึกไม่มี ความละอายเกรงกลัวต่อบาปเลยหรือยังไง คุณผู้ฟังครับ หรือว่าเขาไม่เชื่อว่าบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์มีจริงก็เวลา อ่านเวลาศึกษาก็เป็นแค่วิชาหนึ่งเป็นอาชีพหนึ่ง เวลาพูดเทศสั่งสอน ญาติโยมก็พูดเป็นนกแก้วนกขุนทอง มันไม่ได้ซึมลึกไปถึงจิตใจเลยหรืออย่างไร อันนี้น่าสงสัยนะครับหรือว่าเชื่ออยู่แต่ว่า กิเลสมันรุนแรงในเรื่องกามราคะถูกยั่วย้อมมอมเมาหนักๆเข้าก็เซได้ โดนผลักด้วยสัญชาตญาณคือเรื่องเพศภาวะ เรื่องผู้หญิงผู้ชาย เรื่องกามนี่แหละครับ เป็นตัวสร้างโลกเป็นตัวปัญหาทั้งหมด ถ้าไม่ได้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ยังไงก็แพ้ นะฮะยังไงก็แพ้ถ้าถูกโยกถูกคลอนถูก ยั่วยวนมากๆเข้า อย่างเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นข่าวนะครับ ชาวพุทธต้องตั้งสติให้ดีนะฮะบุคคลเหล่านั้นเป็นแค่คนห่มเหลือง บาปกรรมก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้วไม่มีหน้ามีตาในสังคมหรอกครับ คือปราสาททรายมันสวยงามได้ไม่นานสุดท้ายแล้วมันก็ต้องพังทลายลงเพราะว่ามันไม่ได้ยืนบนความ แข็งแกร่ง ไม่ยืนด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญาด้วยใจที่รักพระพุทธศาสนาจริงๆถ้าเขารักพระพุทธศาสนาเขาจะไม่ทำแบบนี้เป็นอันขาด นะฮะ อันนี้ไม่มีสามัญสำนึกไม่มีความรู้สึกรู้สาอะไรเลย ถ้าเราจับไม่ได้ไล่ไม่ทันก็คงจะไม่ยอมรับก็คงจะปกปิดซ่อนเร้น ความเน่าในของตัวเองทำมาหากินกับความบริสุทธิ์ของชาวพุทธด้วยล่ำไป ผมจึงคิดว่าเออมัน เป็นข่าวร้ายในข่าวดี เป็นข่าวดีในข่าวร้าย ในร้ายในในร้ายนั้นมันมีดีแล้วก็ในดีนั้นมันก็ มีร้ายนะฮะ ดีก็คือจะได้ ขจัด ปัญหาของสังคมความ เน่าในความเปียกแฉะ มะเร็งของวงการสงฆ์ได้สิ้นซากไป อันนี้คือข่าวดีนะฮะถ้าไม่มีปรากฏการณ์อย่างนี้ เราก็จะไม่สามารถที่จะขจัดปัดเป่าหรือว่าผลักไสบุคคลเหล่านี้ ออกไปจากสังฆมณฑลได้ เขาก็คงจะซุกซ่อนตัวแอบ ปกปิดซ่อนเร้นความชั่วร้ายของตัวเองทำมาหากินของชาวพุทธของชาวพุทธไปจนวันตาย โชคดี แต่โชคร้ายก็คือมันสั่นคลอน พุทธศาสนาอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ เขาไม่เคารพในกฎกติกา ของพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้เลยนะครับ คนที่จะบวชเนี่ยสี่ข้อแรกต้องรู้จัก อาบัติหนักๆเนี่ยอย่าแตะห้ามกระทำเป็นอันขาด ไม่งั้นคุณจะขาดจากความเป็น สงฆ์ ขาดจากความเป็นนักบวชในพุทธศาสนาผมไม่อยากจะเรียกว่าพระภิกษุสงฆ์นะคือเป็นนักบวชประเภทหนึ่ง ที่ก็ไปฝึกหัดพัฒนาตัวเองเพื่อเข้าไปสู่ความเป็น พระภิกษุสงฆ์เป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้เห็นภัยในวัฏฏะ เห็นภัยในการครองเรือน เห็นภัยในกามคุณอารมณ์ เห็นภัยในโลกธรรม เห็นภัยในรูปนามขันธ์ห้านี้ได้ที่สุด แล้วก็เป็นสงฆ์เป็นผู้พร้อม ที่จะพาตัวเองออกจากภัยเหล่านี้ จึงจะเรียกว่าพระภิกษุสงฆ์ได้ ใหม่ๆก็เรียกว่าสมณะ เป็นผู้เข้าไปอยู่ในที่สงบ เป็นเหล่ากอ ของผู้สงบ เป็นผู้สืบต่อ ไม่รู้จะได้ไม่ได้นะ ปฏิบัติได้ก็ได้ ปฏิบัติไม่ได้ก็ไม่ได้ จะเรียนจบปริญญาธรรมไหนก็ช่าง ถ้าปฏิบัติธรรมไม่เกิดวิปัสสนาญาณ จนเห็นรูปเห็นนาม เห็น เหตุปัจจัยของรูปนาม เห็นการเกิดดับของรูปนาม มันจึงจะละกามคุณอารมณ์ได้ ไอ้กามตัวนั้นน่ะ ที่จะละได้เด็ดขาดคือพระอนาคามีเท่านั้นนะครับ จึงจะละได้ แต่ว่าเรามาดูในประเด็นที่ว่า ถ้ารู้ตัวเองว่าต้องปาราชิก ก็คือไปเสพเมถุน ไปลักทรัพย์ ไปฆ่าคน ไปอวดอุตริ มนุสธรรมที่ไม่มีในตน โดยรู้แก่ใจตัวเองอยู่แล้วว่าทำอะไรนะ สามัญสำนึกต้องมี นะครับ จริยธรรมโดยความเป็นมนุษย์พื้นฐานต้องมี ก็คือ ถ้าเป็นนักการเมืองก็ต้องลาออก เป็นพระก็ต้องลาสิกขาออกไป ไม่นั่งเป็น สิ่งที่ เน่าในเปียกแฉะชั่วร้ายให้ฆราวาสญาติโยมได้กราบไหว้อีกต่อไป คนยิ่งไปกราบไหว้บูชาเท่าไหร่ มะเร็งร้ายตัวนั้น ความชั่วร้ายทั้งหมดก็จะรวมลง แก่คนที่ถูกกราบไหว้ ถ้าคุณสมบัติเขาไม่ถึงนะครับ กฎแห่งกรรม เหมือนเงาสะท้อนนะครับ ทำยังไงมันก็รับผลเป็นอย่างนั้นแหละ อย่างภาพที่เราเห็น ชาวพุทธต้องตั้งสติแล้วก็พิจารณาดูให้ดีนะครับ คนเราเสียหายได้ คนเราตายได้ แต่ศาสนา ศาสนธรรม จะยังคงอยู่ต่อไป อย่างน้อยๆก็อยู่ในใจของเราคนหนึ่งแหละครับ ที่จะไม่หวั่นไหวกับ ความชั่วร้ายของบุคคลเหล่านี้ที่เข้าไปทำมาหากิน แล้วก็ทำลายพระพุทธศาสนา เป็นพระปลวกก็เรียกว่านะครับ ซุ่มซ่อนซุกกัดกร่อนกินทำลาย จนพังนะ เหมือนปลวกที่มันกินไม้อะ เราจะรู้ว่าปลวกกินจนเห็นร่องรอย จนเห็นการผุพังแล้วนะครับ กินไปด้วย ทำลายไปด้วย อาศัยไปด้วย บุคคลเหล่านี้ก็คงได้เป็นแค่ปลวก ในศาสนานะครับ อย่าทำให้ความชั่วร้ายของบุคคลเหล่านี้ มาทำลายความดีงาม มาทำลายศรัทธาของเรา ที่มีต่อพระพุทธศาสนา ที่มีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหาของเรา มันเป็นปัญหาของเขา เราคนดีก็ต้องทำดีต่อไป สวดมนต์ทำวัดปฏิบัติ ทำบุญกับตัวเอง ให้เยอะๆก็คือ เจริญวิปัสสนากรรมฐานนั่งสมาธิ กลับมาอยู่กับลมหายใจบ้าง ใครจะเป็นอะไรยังไงมันก็เป็นเรื่องของโลกนะครับ เรื่องของธรรม เรื่องของคำสอนของพระพุทธเจ้า ดีตลอดกาลนะครับ ไม่จำกัด การเวลาทำตอนไหนมันก็เกิดขึ้นตอนนั้นแหละครับ ในความสงบจิตสงบใจ ศีลสมาธิปัญญา อยู่ที่เรานะครับ ก็ฝากไว้เป็นแง่คิดในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ